นี่คือศัตรูตัวร้ายกาจมากของปาล์มนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาหยอดฟูราดานนะครับ หยอดผงฟูราดานเพื่อกำจัดแมลง ด้วงกุหลาบ ด้วงแรด และก็พวกหนูนะครับ วิธีการก็คือใช้ผงฟูราดานหยอดนะครับ ต้นนี้ปาล์มประมาณ สอง ปีนะครับยาประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เดือนนะครับ จะมีค่อนข้างจะมีต้นค่อนข้างสูง สูงเกิน สอง เมตรนะครับ ผมก็ใช้ ฟูราดานประมาณ หนึ่ง ช้อนกินข้าวนะครับ โดยใช้ไม้ลักษณะนี้ต่อกับ กระป๋องนะครับ ตักใส่กระป๋องแล้วก็นำไปหยอดตรงใจกลางหรือตรงยอดนะครับของต้นปาล์มนะครับ แล้วแต่ไซส์ของปาล์มนะครับ ถ้าปาล์มโตกว่านี้ ปาล์มอายุมากกว่านี้นะครับเราก็ต้องใช้ผงฟูราดานเยอะกว่านี้หน่อยนึง อาจจะหนึ่งช้อนพูนๆก็ได้ครับ แต่สำหรับ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ผมหยอดบ่อยหยอดปีละสองครั้ง ใช้แค่ ครั้งละหนึ่งช้อนกินข้าวนะครับ แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วครับ ไม่มีหนู ไม่มีแมลงด้วง แล้วก็ ไม่มีพวกด้วงกุหลาบนะครับ มารบกวน รวมถึงพวกหนอนกอหนอนอะไรที่มันจะเข้าไปทำลายใบนะครับ หมดปัญหานะครับ เรื่องพวกนี้ ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ รับรองหายแน่นอนครับ สำหรับเกษตรกรท่านไหนที่เจอปัญหาพวกด้วงพวกอะไรไปกัดกินใบปาล์มหรือทำลายปาล์มนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะครับ ครับผมสุดท้ายนะครับผม นำเสนอข้อดีๆนะครับ <coughs> สรุปข้อดีๆของ ไม้ สำหรับหยอดฟูราดานในปาล์มน้ำมันนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เป็นข้อคิดนะครับ เป็นไอเดียเฉยๆนะครับหนึ่งนะครับ ก็คือว่าลดอันตรายในเรื่องของ ใบปาล์มก้านปาล์มอาจจะแทงมือหรือแทงปากแทงอะไรเราครับ ในกรณีที่เราเข้าไปใกล้ต้นเกินไปถ้าไม่ได้ใช้ไม้นะครับ ช่วยลดอันตราย save เราได้นะครับหนึ่ง สองคือเราสามารถหยอดผงฟูราดานหรือหยอดยาได้ตรงเป้าก็คือหยอดได้ตรงยอดพอดีนะครับ ตรงจุดที่พวกแมลงพวกนี้ พวกแมลงต่างๆจะเข้าไปกัดกินตรงยอดปาล์มนะครับ ข้อสามนะครับคือสามารถทำงานได้ง่ายสะดวกรวดเร็วครับ ทำงานได้ง่ายสะดวกรวดเร็วแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้คือ ไอเดียดีๆนะครับ และแต่ท่านไหนจะไปประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ